แกนเฮ็ดหยังแกน
หอย
บ่แม่น เราจะมาหาเห็ด นี่ มานี่ แม่สิบอก
หยัง แม่บอกว่าข้างบนมันเยอะไง
นี่ไง ขึ้นมา เบิ่งเด้อจ้ะ เด็กน้อยสิหาเห็ด นี่ หยุด เหยียบละนั่น เหยียบละนั่น นี่เด้ แกเบิ่งกันดู
นั่นกัน นั่น
ป๊าด หมู่ใหญ่เบิ่ง นี่ นี่ นี่
แม่ขอเอาหน่อย
ดูไม่ได้ นี่ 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 ดู นี่ นี่ อันนี้ก็ใช่ นี่
ขอเอาหน่อย
ไม่ได้ นี่ นี่ ไป
ขอเอาหน่อย
ไปหากับพี่แกนนี่ นี่
เอาหน่อย
ป๊าด ไม่ได้นี่ นี่ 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 ใส่อีก ใส่อีก นี่ นี่ ตรงนี้ก็แม่นนี่
ไม่ใช่ก่อน มันก็แม่น ไม่ใช่ แม่นบ่ แม่นบ่
แกเก็บคนเดียวทำไม
ไม่ใช่ แกไม่ได้เก็บคนเดียวไง ตรงนี้ก็ใช่ นี่ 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 ตรงนี้ก็ใช่
แม่นบ่ ตรงไหน ตรงไหนแม่
แม่อยากจับบ้าง
จับมาไล่ นี่ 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 ตรงนี้ก็ใช่ นี่ นี่ นี่
น้องเกดอยากจับบ้าง
น้องเกดไปหาเห็ดเผาะกับพี่แกนเร็ว
ใช่ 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 แม่ มาเอาไปใส่ใบตองให้มา
เอาหน่อย จับหน่อย
ป๊าด หลายแท้
โอ้โห แม่ แกน ดูดิ มีแต่นี้
หาต่อ หาต่อ
นี่
โอเค ให้แม่ถือ ไป ให้แม่ถือ
ไม่ ไม่
ไหน ไหน ใส่ ใส่ ใส่
นี่ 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 นี่
ใส่ ใส่ ใส่
โอ้โห ต้นไม้ แม่คะ ต้นไม้
มาดูพี่แกนนี่ พี่แกนทำอะไรนี่เร็ว เอามาดูพี่แกนเอาเห็ดก่อนเร็ว
โอเค
นี่ นี่ เห็ดเต็มเลยนี่
ไม่ใช่ อัน
นี่ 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 ซูมพี่แกนนี่ ถ่ายใส่มือพี่แกนนี่
อันนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ไง นี่ด้วย นี่ไง
นี่ไง อู้
อุ้ยเห็ดเผาะ
มันใหญ่มาก
มาหว่านปุ๋ยได้เห็ดเผาะ นี่ นี่
มาตรงนี้ด้วยนะ
เฮ้ย ตรงนี้ก็มีแม่
แม่ขา
อันเนี้ย อันนี้หนูเพิ่งเห็น
มันจะไม่เป็นไร แม่ขา
ขา นี่ไง ตรงนี้ก็ใช่นี่
จังเลย ไม่เห็น
ผม
อันนี้เหรอ เล็กๆ
นี่หัว นี่ผม
ใช่
ผมเก็บ
หนูเอาไปไว้ในใบตองยัง
สวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อแม่ ชื่อแก ชื่อเกด
ไป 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 ไป
ใช่
ไป ไป ไป
ไปบน
อยู่ไหนเนาะ
ไหนใบตองเราน่ะ มา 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 นี่ เบิ่ง เบิ่ง นี่ นี่ บักหลายหนึ่งพุ้นน่ะ โอ้ เบิ่ง โอ้ เนาะ เบิ่งเอามานี่
แม่ แม่ขอจับหน่อย แม่ขอจับหน่อย
นี่ นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพุ้นน่ะ โอ้ มาหว่านปุ๋ย
แม่ แม่น่าอยาก
นี่ไง นี่ไง
ไหน ไหน ไหน
นี่ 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 พี่ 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 หมู่นี่ ป๊าด พี่น้อง
ใส่ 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 มา มา
เห็ดเผาะ โอ้ คัก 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 ป๊าด
ใหญ่
หลาย คักบ่
แม่ก็เอาหน่อย
เกด นี่ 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 เกดนี่ เอานี่
ได้
เอาไปใส่ใบตองไว้ค่ะลูก เอาไปใส่ใบตอง
เจอคนเดียวเลย
เยอะมาก เอาไปใส่ใบตองไว้ค่ะ
เจอคนเดียวเลยนะอันเนี้ย
แม่ขอเอา
ไม่ให้ใครช่วยหาเลย
แม่ขอเอาหน่อย เอาหน่อย
เห็ด เห็ด เห็ด
แม่ขอเอาหน่อย อยู่ไหน
ยาย ยาย
หนึ่ง สอง สาม
หนูมาหา หนูทำผิดเนี่ย แล้วก็ไปเจอเห็ดปวก ปากกาย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แม่ แม่ น้องนับก่อนเด้อ แม่
อะไร
น้องนับก่อนเด้อ
เห็ดมาหาเห็ดมันจะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เออ 10
ใช่ น้องเกดหา น้องเกดหาไม่ทัน
น้องเกดเก่งมากเลย
ใช่ โอ้โห มันสวยมาก แม่ มันสวยมาก แม่ มันสวยมาก เมื่อกี้หาเมื่อกี้อะ แม่เร็วๆ นะ
ดูดิ ทำไม
เนี่ย เนี่ยแม่ เดี๋ยว
เดี๋ยว ปุ๊บ ปุ๊บก่อน ปุ๊บ
กดนี่ไง